สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องมิกสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะน้องเมกเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ เอฟ ซี ฝันแนวไหนครับน้องเมก
ผมฝันยา ย่ามาบอกครับ
ยามาบอก
ครับ
เพิ่นมาแนวไหนครับ
ย่างมาออกมาในป่าครับ
ออกมาจากป่าเลย
แม่นครับ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าเอาศพย่าไปเผาเด้อ ฝังเอา ฝังอยู่ข้างเรือนบักหล้า
อืมเพิ่นให้ฝังเพิ่นบ่ให้เผา
แม่นครับ
ห่วยอุ้ยคือเป็นตาย้านแต่บาดนี้จังไดอีกครับบาดนี้
แล้วปู่เพิ่นก็มาเสียทีหลังครับว่าย่ามาเฮ็ดปู่
ยามาเฮ็ดปู
ครับ
ห่วยปูก็เสียอีหลีบ่ความจริงนี่นะ
จริงครับ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดแนวใดในความฝัน
ในความฝันเพิ่นเอามีดมาปาดคอ
มันมีดมาปาดคอ
แม่นครับ
โอ้ย
เพิ่นก็ว่ามึงต้องไปนำกูครับ
อืมเสียโดนน่ะบ่ครับปูนี่
เสียเมื่อกี้ครับ
เสียได้จักเดือนน่ะ
เดือนสองเดือนมานี้ครับ
โอ้ เสียได้ใหม่ๆ
ครับ
โอ้แสดงความเสียใจนำหลายๆอืมย่าเพิ่นเอาไปอยู่นำว่าซั่นขนคิงลุกยาบเลยครับโอ้ยเพิ่นอายุจักปีล่ะปู่นั่นนะครับ
สามสิบสองครับ
ฮะ
สามสิบสอง
สามสิบสองปี
ครับ ยังหนุ่มหนุ่มอยู่เลย
โอ้ ยังหนุ่มๆเลยย่าล่ะบาดนี้
น่าอายุส่ำกันครับ
สามสิบสองซ้ำกันเพิ่นเป็นหยังอันตายในความจริงอะนะ
ตายในความจริงโรคเบาหวานครับ
เบาหวานสามสิบสองปีครับ เอฟ ซี โอ้ยเอาบ่ต้องถามยากเนาะครับท่านผู้ชมย่าเพิ่นมาบอกเลขตัวใดล่ะครับน้องเมฆ
หกแปดครับ
หกแปด
ครับ
เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับนี่
แม่นครับ
อืม
ย่ากับปู่ครับ
ย่ากับปู่
ครับ
มานำกัน
ครับ
อืม
จับมือกับย่าครับ
ครับ
ปู่นี่มีโซ่อยู่แขนครับ
มีโซ่อยู่แขนอีก
แม่นครับ
หัวคือสร้าง
ย่าน่ะก็ดึงโซ่ครับ
โอ้ยดึงโซ่ไปเลย
แม่นครับ
ครับผมอืมเป็นตาย้านแต่บาดนี้ครับจังไดอีกครับบาดนี้เอ้าบ่จักสิถามคือกันล่ะ
ปู่เพิ่น ปู่เพิ่นก็ว่าบักหล้าระวังตัวไว้ดีดีเด้อ
อืม
ระวังย่าเอาไปอยู่นำอีกเด้อบักหล้า เพิ่นว่างี้
โอ้ย โอ้ยต้องไปทำบุญในได้บาดนี่เนาะ เอฟ ซี อืมไผบอกเลขตัวนี้ชุดนี้ไผบอกปู่แน่เนาะ
ชุดแรกปู่ครับ
ครับผม
ปู่บอกตัวใดค่ะ
เอ้ย ชุดแรกย่าครับ ผม
เว้าผิดย่า
แม่นครับย่าครับ
อืมบอกตัวไหนครับ
หกแปดครับ
หกแปด
ครับ
ครับผมปู่ล่ะเพิ่นบอกตัวไหนครับ
ปู่สี่ห้าสามครับ
สี่ห้าสามเลขสามตัวเนาะ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับเผื่อมีโชคใหญ่ครับน้องมิกโอ้ยก็ขอแสดงความเสียใจนำได้หลายครับที่ เนาะครับเนาะอันนี้ละคนเฮาก็เป็นแนวนี้ล่ะครับ
น้องมิกก็บอกเลขเขามาแล้วหลายงวดแล้ว
เข้าหลายงวดครับเข้าหลายงวด
ค่ะ
ต้องบ่พลาดครับมื้อนี้เพิ่นก็ไปโรงเรียนครับเลิกเรียนมาก็ต้องติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม มีหยังอีกครับน้องมิก
บ่มีแล้วครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
อุ๊ยขอบคุณครับน้องมิกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องมิกขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องมิกครับเลขสามตัวครับสี่ห้าสาม สี่ห้าสามครับสองตัวล่างครับหกแปดหกแปดครับ เอฟ ซี แล้วก็อายุตายายนี่สามสิบสองปีเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันพึ่งไปใช้ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อยให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ